ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่ได้ส่งมอบนะคะ Daihatsu Canbus ตัว 2023 นะคะ กับสีใหม่ในล็อตนี้เลยนะคะ ของตัวซีซั่น 2023 นะคะ จะเป็นสี Lake Blue มีความน่ารักขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ
Holy moly, moly, moly.
มาในส่วนภายในของ Move Canbus ตัว 2023 นะคะ ตัวหน้าจอเรือนไมล์ก็สวยงาม ตอนแรกนะคะที่ก้อยขึ้นมายังไม่สตาร์ทเครื่องนะคะ ก็จะมีวันที่นะคะบอกด้วยนะคะ เป็นปฏิทินให้เราเลย ลงมาปุ๊บก็จะเป็น multifunction เหมือนเดิม ตัวระบบความปลอดภัยครบคันเลยนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีตัว Distronic นะคะ การเบรกนะคะ แล้วก็ตัวการลื่นไถล Auto Start Stop ตัวคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลแอร์ เกียร์ออโต้ เบาะอุ่นทั้งซ้ายและขวา ตัวคอนโซลตัวนี้ทำให้แบบการใช้งานได้เยอะมาก มีตัว Wireless นะคะ charger ด้วย ถ้าเราไม่อยากชาร์จ เราเสียบสายฟังเพลง เราก็นี่เลย HDMI นะคะ กับ USB มีช่องเสียบ แล้วก็จอเป็นหน้าจอจากญี่ปุ่นเลย จะมีทั้ง Android Auto นะคะ แล้วก็ Apple CarPlay เล่นได้ทั้ง 2 ระบบเลย ความน่ารักกุ๊กกิ๊กก็คือที่อุ่นถ้วยกาแฟ สามารถอุ่นถ้วยกาแฟได้ warm warm สำหรับคนที่ชอบทานของร้อน ตัวที่บังแดดนะคะ ก็กว้างขวางใหญ่สะใจเลย ตัวนี้นะคะก็คุมโทน สีเป็นสีน้ำตาล เบาะเป็นสีน้ำเงิน ดูแลง่าย นี่ค่ะ หลังคาโปร่งสบาย คันนี้มีเจ้าของแล้วเช่นเคย แต่ยังมีรถอีกจำนวนมากนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เช่นเคยนะคะ